สวัสดีครับ ทักทายสวัสดีพี่น้องทางช่องลีถองจี Channel ครับผม โอ้พี่น้องเอ้ยไม่ได้เจอกันนานเลยครับผมคิดถึงกันหรือเปล่านะฮะวันนี้มากับสายฝนเลยครับผม ทักทายสวัสดีพี่น้องผมทุกทุกท่านเลยครับผมวันนี้มากับ ที เอฟ อาร์ รถแรงครับผม วันนี้กระผมเดินทางมาที่บ้านเกตนะครับผมตำบลตะโกอำเภอห้วยราช จังหวัดบุรีรัมย์ครับพี่น้อง พาพี่น้องมาชมสินค้า เครื่องเสียงมือสองครับ ของอาจารย์วินัยนะครับผมเบอร์โทรศัพท์อะไรต่างๆก็สามารถเข้าไปดูในคลิปเก่ากันได้ครับผมวันนี้สินค้ามีหลากหลายเลยครับพี่น้องนะฮะขนลงจากรถสดๆร้อนๆเลยอาจารย์สวัสดีครับผมอืมนะฮะนี่เพิ่งจะลงจากรถเลยวันนี้โอ้นะฮะนี่อะไรต่ออะไรก็ไม่รู้อ่ะก็แจ้งเบอร์โทรกันหน่อยนะครับ
ก็ละนิดละหน่อย ครับเอ่อเบอร์โทรก็ศูนย์หกหนึ่งสี่เจ็ดสี่เก้าสี่ห้าห้า
เนาะตัวนี้เดี๋ยวผมเขียนไว้ใต้หน้าปกแล้วกันนะครับเบอร์ไลน์เบอร์นี้เลยเนาะอาจารย์เนาะทักหาทางไลน์เลยดีกว่าง่ายดีนะครับผมอืมนี่ครับพี่น้องถ่ายลงมาสดๆเลย
ใช่ครับเบอร์นี้ เพิ่มไลน์ก็ได้ครับ
อันนี้ตู้อะไรครับอาจารย์
ตู้เทอร์โบของเอกสาว
ตู้เทอร์โบเอกซาวอืมสิบแปดนิ้วเลยยี่สิบเอ็ดครับนี่
ยี่สิบเอ็ดครับ
เป็นหน้าหักเนาะ
ครับผม
อืมขอบเหล็กสเปคคอนตัวนี้รุ่นฝาบน
ฟ้าบน
นะครับผมสภาพเป็นยังไงบ้างอาจารย์ที่ได้มามีผุมีบวมไหม
เออ อันนี้ก็รองรองแต่มือหนึ่งครับเพราะว่าเจ้าของใส่แล้วยังไม่ออกงานล้มโปรเจกต์ก่อนเปลี่ยนรถใหม่ก็เลย
อ๋อ อืม
เอาเอาเครื่องลง
ก็คือซื้อมาโอ้มีตะแกรงปั๊มปนอยู่ด้วยนะครับพี่น้องนี่นะครับผม
ครับลงแรงปั๊ม
อืมนะครับอ่ะแบบนี้เปิดราคาที่เท่าไหร่ขอบเหล็กมือจับเหล็กสเปคคอนฝาบนสภาพสวยๆแบบนี้ครับอาจารย์
ใบละสองพันห้าครับ
ใบละ สองพันห้าร้อย บาท
ครับ
เทอร์โบเอกซาวหน้าหักเนาะนะครับผมอืมนี่ครับผมมีทั้งหมดหกใบ
ครับผม ครับ
ถ้าเหมามีราคาช่วยค่าน้ำมันไหม
ก็มีครับ
มีเนาะ
ครับผม
เออทักกันมาแล้วกันใบละ สองพันห้าร้อย นะครับพี่น้องนะฮะสวยมากครับนี่ครับสีระเบิดยัง
รองรองมือหนึ่ง
แจ๋วๆอยู่เลยเออสวยดี
แค่แค่ฝุ่นเกาะนะ
เออครับผมนี่ฝาก็เนี่ยครับผมเปิดแค่เอาดอกออกอย่างเดียวครับผมมาที่ตู้ตัวนี้เรียกสูตรอะไรครับอาจารย์
นี่เอฟฮอนครับ
เอฟฮอนของค่ายอะไรครับนี่
ของเอี่ยมละออครับ
เอี่ยมละโออืมเป็นเอฟฮอน
ครับครับภาคกลาง ครับผม
ตัวนี้ก็คือสูตรเป็นเอฟฮอนนะครับขอบเหล็กแล้วก็จะมีในส่วนของขอบพลาสติกซ้ำให้อีกมือจับมีไหมมือจับจะเป็นแบบไม้เนาะ
ฝากไว้ อืม ครับเดี๋ยว
นะครับผมแล้วก็ตะแกรงก็จะเป็นตะแกรงหกเหลี่ยมตัดนะครับผมมีฟิลเตอร์ให้เรียบร้อยสภาพโดยรวมมาเดี๋ยวผมขออนุญาตดูด้านหลังหน่อยนะครับเป็นค่ายของเอี่ยมละออเป็นตู้สูตรเอฟฮอนนะอาจารย์เนาะ
เคาน์เตอร์ ครับผม
แบรนด์นี้น่าจะดังอยู่นะนะครับผมอืมนะครับพี่น้องเราน่าจะคุ้นเคยกันดี
ดังดังครับ เสียงก็
นะครับนี่ครับ
นุ่มสนั่นเลย
อืมโอ้สภาพนี่ก็ไม่ธรรมดาเลยครับพี่น้องแจ๋วๆเลยครับผมมีทั้งหมดแปดใบสิบแปดนิ้วนะอาจารย์
ครับผม
อันนี้ตั้งราคาที่เท่าไหร่ครับ
อันนี้ใบละพันเจ็ดห้าสิบครับ
หนึ่งพันเเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเป็นสิบแปดนิ้วหรือว่ายังไง
อันนี้สิบแปดนิ้วครับ
สิบแปดนิ้วขอบเหล็กสเปคคอนอย่างดีอย่างนี้นี่นะขายใบละพันเจ็ดห้าสิบ
ครับผม ครับผม
เอ่อมารับเองที่บ้านเนาะราคานี้เหมาหมดมีราคาช่วยค่าน้ำมันเหมือนเดิมเนาะแปดใบ
ครับผม มีครับ
เออนะครับผมมาที่สินค้าตัวนี้มีอะไรเหลือบ้างครับผมรอก รอกกี่ตันจาน
มีรถหนึ่งตันครับ
รอกหนึ่งตันแต่โซ่ยาวเนาะตัวนี้
ยาวน่าจะสี่เมตรขึ้นนะครับดู
สี่เมตรขึ้น
ครับก็
อืมนะครับผมนี่นะอันนี้ขายที่เท่าไหร่ครับ
สี่ถึงห้าเมตร อันนี้พันเดียวครับ
พันเดียว
ครับผม
อืมตัวนี้โซ่ยาวเกินสี่เมตรนะครับผมก่อนส่งเดี๋ยวเช็คให้อีกรอบหนึ่งเนาะ
ครับผม ครับ
นะครับแล้วก็ดอกดอกลำโพงวันนี้มีเข้ามาเยอะไหม
ก็หมดเลยครับหมดหมดสองสามวันเกือบหมดแล้วอันนี้
มีอยู่แค่นี้ หมดเกลี้ยงเลย อืม
อันนี้เสียครับ
อ่ะสองดอกนี้เสียกี่บาทนี่กระดาษยังใช้งานได้อยู่เอาไปซ่อมเอง
แต่ว่า ดอกละสามร้อยครับ
ดอกละสามร้อยดอกเสียไปเปลี่ยนวอยกันเอาเองแล้วกันสายช่าง
ครับ ครับผม ครับผม
อืมนะของกิฟนะครับผม
แต่แต่แต่วอยผมก็มีอยู่นะ
โอ้นะฮะ
มีมีมีสำรองอยู่แต่ถ้าเอาวอยผมก็บวกก็บวกอันละร้อยก็ได้
อ๋อครับผมได้ได้ได้แล้วก็ตัวนี้
วอยของกิฟเลย
อบอ้อม ครับผมใช้งานได้ไหมตัวนี้สิบห้านิ้ว
ดังปกติแต่เคยซ่อมมาแล้วครับ
อ๋อตีเป็นดอกส้มอันนี้ขายดอกเท่าไหร่ครับดอกส้ม
ดัง ครับ ดอก ดอกละสามร้อยครับ
ดอกละสามร้อย
ครับผม
อืมสิบแปดนิ้วทำไมมีดอกเดียวนี่
ก็บางคนก็เอาหนึ่งบ้าง
โอ้มีคนขอซื้อหนึ่งดอกด้วยตัวนี้จะเป็นหนึ่งศูนย์หนึ่งแปดศูนย์เลยบ่
หนึ่งแปดศูนย์
อืมฮะตัวนี้รุ่นหนึ่งพันวัตต์ดีเนาะใช่ไหม
ครับแต่ก่อนมีสี่ก็อีกคนเอาคู่หนึ่งอีกคนเอาหนึ่งก็เลย
<laughs> มีคนซื้อหนึ่งดอกด้วย
ครับ
อ๋อสภาพนี้เดิมไหมตัวนี้
อันนี้เดิมเลยครับดูแล้ว
อ๋อตัวนี้สภาพเดิมเลย
เดิมกับใหม่ใหม่
ครับตัวนี้สิบแปดนิ้วขายที่เท่าไหร่ครับนี่
พันเดียวครับ
พันเดียว
ครับ
มาที่ดอกโอ้ทำไมแม่เหล็กสี่เหลี่ยมแบบนั้นน่ะ
อันนี้ผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกัน
โอ้ดอกลำโพงมาจากไหนครับนี่
ดู ดูดีมากครับไม่เลย
อืมนะแม่เหล็กแบบ
ดูนึกเลย
แม่เหล็กแบบสี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยมเสียงดีด้วยนะ
เสียงดีด้วยอ๋ออันนี้ขายยังไงครับนี่
ครับ เอ๊ะดอกละสี่ร้อยพอ
ดอกละสี่ร้อย
ครับ
สิบห้านิ้วเนาะ
ครับผมมี
ดอกรถยนต์
เอ่อรถยนต์ก็คู่ละพันห้า
อืม คู่ละพันห้านี่เรียกดอกกี่นิ้วครับ
ตัวนี้ สิบนิ้วกับแม่เหล็ก
สิบนิ้ว
ลึกสี่สิบมิลแล้ว
โอ้นะครับผมนี่
เสียงดีครับนี่นุ่มนุ่ม
อันนี้คู่ละพันห้า
คู่ละพันห้า
คู่ละพันห้าเลย
งานแบรนด์ด้วยนะ
โอ้ครับผมมาที่
งานดี
นี่ครับมีเยอะครับพี่น้องเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันวันนี้มีหน้าทองด้วยนะครับหน้าลาย อี คิว นะครับอันนี้ปลั๊กไฟอืมที่เขาติดมา วันนี้ขายยังไงนี่
เบรกเกอร์สามสิบเอ
อืม
สองร้อยครับ
สองร้อยบาท
กับตราช้างวีน่า
ตัวนี้ อืมนะอันนี้สองร้อยพอมีบล็อกแบบนี้เรียบร้อย
วีน่านี่ตราช้าง ครับ
แล้วก็มาที่คอม
อ๋อ
คอมอะไรนี่
อัน
อ่าหกหก
คอมซีซีแหละครับมันนี้วอยซีซีก็อันละสี่สี่ร้อยห้าสิบครับ
อืม นี่ครับผม อันนี้อันละสี่ร้อยห้าสิบ
ครับ
ส่วนตัวนี้คอมสามสี่
ตัวนี้ สามสี่อันนี้ก็สี่ร้อยห้าสิบพร้อมปาก
สี่ร้อยห้าสิบพร้อมปากให้เลย
ครับผม
โอ้ ครับผมโอ้ราคานี้สุดยอดเลยครับมาที่ pre หน่อยนะครับ pre โปรยูโรเทค
อันนี้ก็
ใช้ pre ไหม
ใช่ครับ pre แยก sub ด้วยปรับยานได้
อ๋อมีปรับด้านหลังด้วยโอ้นี่ครับ
อันนี้ลูกเล่นจะเล่นแบบเบสเหมือนคล้ายๆรถยนต์ก็เล่นได้ครับเบสนิ่มเบสอะไร
อ๋อครับผมนี่อ่ะ
ลูกเล่นเยอะอยู่ตัวนี้
โอ้สภาพตัวนี้สวยอยู่นะพี่น้องนี่ครับผมใช้งานได้ปกติอันนี้เปิดราคาที่เท่าไหร่ครับ
สวยครับ พันเดียวครับ
หนึ่งพัน บาท
ครับผม
อ๋อแล้วก็มาที่ อี คิว โรเยนตัวนี้ทำไมสไลด์หายไปไหนเนี่ย
ตอนแรกมันหักสองอย่างละข้างละหนึ่งสองเงี้ยผมก็เลยเอามีดตัดเล็บตัดให้หมดเลย
อ๋อตัดทิ้งให้หมดเลย
ให้มันเดิมครับมันก็ดู
อ๋อนะครับ
สบายหูสบายตา
อ๋อ อันนี้คือเจ้าของตัดทิ้งเอง
ก็ตี ผมตัด
อ๋อแต่ก็คือใช้งานได้นี่ก็คือยังเกาะ
มันหักบ้างครับผมก็เลยกระเทินแล้ว
ก็คือยังดันได้อยู่
ครับ
เออนะฮะ
ใช้ได้ปกติครับ
ขัดหูขัดตาว่าอย่างนั้นอ่ะแบบนี้ขายยังไงแต่สภาพยังใหม่เลยนะครับนี่
ครับ ครับห้าร้อยครับ
ห้าร้อยบาท
ครับเสียงดีเหมือนกันนะตัวนี้
ใช้งานได้ปกติ
ครับผม
โอ้โรเยนเสียงดีอยู่แล้วแต่อาจารย์เล่นไปตัดจนกระหมดหมดแล้วเนี่ย
ครับ มันมัน
เอ
<laughs> มันสบายตากว่าที่อยู่
อนะ อืมห้าร้อยบาท
ห้าร้อยบาท
อืมแล้วก็มาที่ อี คิว ตัวนี้เป็นของ
ครับ
Soundcraft ไหม
ครับออริโอ
Craft Audio อืมนะใช้งานได้ปกติไหมตัวนี้
ครับ ตอนนี้ปกติครับ
โอ้สไลด์ยังแน่นๆอยู่เลย
อืม นี่ครับนี่โลโก้ครับอยู่
อ๋อเป็น Craft Audio นี่ครับผม
เพราะว่ามือหนึ่งน่าจะแพงมากมือหนึ่ง
อืม โอ้โอ้สไลด์ยังแน่นๆอยู่เลยครับพี่น้อง
ตัวนี้ตำหนิคือสไลด์หักอันหนึ่งแต่ว่า
อ๋อ
เอาอะไรไปแหย่คือเอาไม้ไปแหย่ได้ไปแหย่ใช้ได้ปกติครับ
อ๋อใช้ได้ปกติท่าน
ครับสไลด์แค่หักครับไม่ได้ไม่ใช่ว่าหลุดข้างในครับ
อ๋อคือหัก
ยังยังยังสไลด์ได้อยู่
อืมนอกนั้นยังฟิตเปี้ยสภาพโดยรวมนี่ครับผมตามพี่น้องเห็นเลยสวยงามมีปรับฝั่งนู้นได้ด้วยนะครับมีปุ่ม
ครับ ครับแค่ก้านหัก ครับ
low cut อะไรต่างๆ
ครับ low
อืม
low high
เออ
boost low boost high
นะครับผมอันนี้เปิดราคาที่เท่าไหร่ครับตัวนี้
สองพันห้าครับ
สองพันห้าร้อย บาทเป็นของ Craft Audio
ครับ
อืมนะครับผมมามาที่ตำนานของเรากันบ้างตัวนี้สภาพเป็นยังไงบ้างอาจารย์ได้มา
เดี๋ยวตัวเดียวนี่เดิมๆเลยครับ
เดิมๆ
ครับ
ตัวนี้เป็นรุ่น Go Series
ดูซีรีส์
สวิตช์ก็เดิมนะครับตัวนี้เนี่ยหน้ายังสวยอยู่เลยครับผมสนิมน้อยครับผมนี่สนิมมีแค่นิดเดียวเองครับพี่น้อง
เดิมนะครับ ดูข้างในไหม
อ่ะเปิดดูหน่อยแล้วครับผมโอ้ด้านหน้าสวยมากครับผมตัวนี้จะเป็นประดิษฐ์ Go Series หนึ่งพัน เอ นะครับด้านในโอ้นะฮะแบบนี้เรียกเดิมไหมอาจารย์
เดิมนะครับ
เดิมเลย
ครับเพราะว่า
โอ้เนี่ยไอแผ่นนี้ยังอยู่เลยเนาะ
แผ่น
อืมนี่ครับเฟดก็เนี่ยครับผมเป็นเฟดอะไรนี่
แผ่นที่มาจากบริษัทยังอยู่ รอยบัตรกรีไม่ไม่ไม่มีย้ำเลย
อันนี้คืออะไรนี่อันนี้คืออะไรนะจาน
บี ยู แซด
อ๋อนี่ครับผมตัวนี้ย้ำว่าเดิมเลยนะครับผมเดิมๆจากโรงงานสภาพโดยรวมเนี่ยดูหม้อแปลงครับพี่น้องเนี่ยยังดำอยู่เลยครับเพราะว่าตัวนี้เจ้าของใช้แค่มือเดียวเนาะแล้วก็เขาเปลี่ยนออก
เก้าศูนย์หนึ่ง นี่เดิม ครับถ้าถ้า ถ้าเล่นหนักจะสนิม
อืมนี่ครับไม่ครับพี่น้องตัวนี้
ร้อนเย็นร้อนเย็น
หนึ่งพัน เอ สภาพเดิมๆอย่างเงี้ยอาจารย์เปิดที่เท่าไหร่ครับ
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันครับ
หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทต้องมารับเองที่เมืองบุรีรัมย์อย่างเดียวนะครับผมตัวนี้สภาพสวยมากครับผมนี่อ่าเดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะครับ
ดูข้างหลังก็ได้ครับ ครับ
นี่นะครับผมโตเปิดให้เรียบร้อยไม่มีจีไม่มีฮัมเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม
แน่นเปี้ยเลย
นั่นนะ
อืมนี่ครับสภาพโดยรวมสวยมากครับอาจารย์ สุดยอดเลยครับผมโอ้อยากได้เด้เนาะ
ครับเน้นรับเอง หนัก
เออนะเดี๋ยวผมไปขโมยเงินเมียผมจะเอาไปประกอบกับชุดผมหน่อยอ่ะมาที่ตรงนี้หน่อย
ยกคนเดียวก็เอาเรื่องอยู่ ก็ โอ้ยนี่ตกหล่น อี คิว เด็ด
อ๋อ อี คิว เป็นของซาวบิลาด
ซาวมิลานครับ
ตัวนี้เปิดราคาที่เท่าไหร่
สามร้อยห้าสิบครับ
สามร้อยห้าสิบบาท
ครับ
อืมเนาะขายเหมือนวิทยุเลย
ครับ
<laughs> นะครับผมสามร้อยห้าสิบบาทตัวนี้ซาวมิลาด
ครับ
ครับผมแล้วก็มาที่ step down นะครับผมตัวนี้เป็นของสยามนีออนสภาพเนี่ยพี่น้องดูตามผมเลยครับผมฝุ่นเฉยๆครับนี่
สยาม ครับอันนี้คราบกาวครับ <laughs> ไม่ใช่เราเอง
เออ อู้ใหม่มากนะอาจารย์
ไม่มากครับ
อันนี้ไม่มีสนิมเลย
ครับ
เกือบจะไม่มีเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับพี่น้องตัวนี้จะเป็นลวดทองแดงนะฮะ เอส พี หกสิบ ตัวนี้เรียกหกสิบไหม
หกสิบ
หกสิบเอ
ครับหกสิบเอ
ใช่ตัวนี้หกสิบ เอ็ม นะครับผมเป็นของ สยามนีออนอ่ะอาจารย์เปิดราคาที่เท่าไหร่
สยาม
step down แบบนี้
สี่พันแปดครับ
สี่พันแปดร้อย บาทตัวนี้รับเองเนาะ
ครับ ครับ
ถ้าส่งอะไหวไหมแบบนี้พี่น้องอยู่ไกลๆ
ก็ไว้อยู่ครับก็ได้อยู่
ประมาณเท่าไหร่ค่าส่ง
ไม่น่าจะไม่เกินสามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบเนาะ
ครับ
ตัวนี้ก็เปิดราคาที่เท่าไหร่นี่ สี่พันแปด
สี่พันแปดครับ
สี่พันแปดร้อย บาทส่วนจะส่งยังไงขอเป็นหลังไมค์แล้วกัน
ครับ
นะครับพี่น้องท่านใดที่สนใจเนาะ
ตั้งแต่ขายสเต็ปสเต็ปมือสองมานี่ตัวนี้สมบูรณ์สุดเนาะ
เออ อันนี้สวยมากนะครับเออ
ดู ข้างหลังอ่ะ
เนี่ยด้านหลังครับผมเออนี่ครับผม ตัวจับอะไรอยู่ครบนะครับ
ครบเลยครับ
นี่ครับผมหกสิบ เอ็ม นะครับผม
ครับผม
สวยมากครับ พี่น้องท่านใดที่กำลังหาอยู่นะครับตัวนี้ไม่ต่างจากมือหนึ่งเลยครับ มาที่หน้าลาย เอ็น พี อี ครับพี่น้อง แอล ดี เอ ห้าร้อยห้าสิบใช่วัตต์มันไหมห้าร้อยห้าสิบนี่
ใช่ครับ
พวกนี้วัตต์เต็มเดี๋ยวเนาะใช่ไหม
เต็มครับครับสี่หัวนี่มันเลยนะครับตัวนี้
อืม เออ ตัวนี้สภาพเป็นยังไงบ้างอาจารย์มี จี มีฮัมไหม
ตัวนี้ไม่มีครับลองแล้ว
ไม่มีออกปกติเลยเพราะว่ายังใหม่อยู่เลยเนาะนี่ดูอะ
ออกปกติครับ ครับ
เนี่ยครับพี่น้องเดี๋ยวผมเปิดเฟซให้ นี่ครับ เนี่ยน็อตก็มีคราบคราบน้ำมันครับผมไม่ใช่สนิมนะนี่
ครับ ครับ
นะครับเป็นคราบน้ำมันเฉยๆครับพี่น้อง ด้านหลังหน่อยสิเปิดเปิดด้านในให้ดูหน่อย
ตัวนี้ฝามีสนิมมานะแต่ผมกลับด้านบอกตามตรงนี้มีสนิม
อ๋อ อ๋อนี่
ครับ
ฝาฝาฝา
เพราะว่ามันใส่ได้สองด้าน
อ๋อเรากลับเอาเนี่ยครับฝั่งนี้ก็
ครับก็ใส่แก้วน้ำแก้วอะไร
โอ้เขาใส่แก้วน้ำเนี่ยครับพี่น้องด้านในเดิมไหมตัวนี้
เดิมครับ
รับประกันเลยเนาะ
รับประกันให้
อืมสินค้ามีการรับประกันให้ครับพี่น้องนี่ครับ สวยงามเลยครับผม
สวยงามเลยตัวนี้ข้างใน
อ่ะเปิดราคาเลยจานตัวนี้
สี่พันห้าครับ
สี่พันห้าร้อย บาทอู้ขับสิบห้าข้างละสองนี่เลื้อๆเลยมั้งนี่เนาะรุ่นนี้เนาะเนาะ
ได้เลยครับ
ได้อยู่นะนี่เออสี่พันห้าร้อย บาท
ครับ
มาที่ มิกหน่อยครับผม เอ วัน
วัน
สภาพเป็นยังไงบ้างอาจารย์ได้ตัวนี้มา
อันนี้ก็ มาอยู่ครับ
อืม
ถือว่าใหม่เลย
เช็คไหมได้เช็คดูไหมมีตัวไหนมีปัญหาไหม channel ไหนมีปัญหาไหม
ไอตอนเอามาก็ก็ลองลองพร้อมกันทุกตัวเลยครับ
อืมดังหมดปกติ
แล้วก็ ดังหมดปกติเลย
ออกสัญญาณปกติเลยเนาะ
ครับผม
เอ วัน
อันนี้
สายหม้อแปลงอะไรมีพร้อมหมด
ครับบลูทูธได้ด้วยนะแต่
โอ้มีบลูทูธได้ด้วย
แต่ผมจำไม่ได้กดตรงไหนแต่ของเขา
ตัวนี้มีเอฟเฟกต์ไหมน่าจะมีนะนี่นี่นี่มีเอฟเฟกต์ด้วยครับพี่น้อง
มีนะ ครับนี่
อืมนะครับผมอ่ะแบบนี้
บลูทูธ
นู่เฉพาะ
พัน ในหม้อแปลงนี่นี่
อ่าครับผมเนี่ยเฉพาะช่องตรงนี้อยู่ที่หกถึงเจ็ดนะครับเขาเรียกว่าประมาณเจ็ดช่องเนาะ
ครับผม
อืมนะฮะอ่ะหม้อแปลงเดิมด้วยนะครับผม
อันนี้
อาจารย์เปิดราคาที่เท่าไหร่แบบนี้
พันแปดครับ
หนึ่งพันแปดร้อย บาท สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะ
สวยครับ
ใช้งานได้ปกติเนาะ
นี่เขาใช้ในบ้านนะตัวนี้
อืมอ่ะมาที่
แค่ใช้แค่ตอนปีใหม่
อ่านี่ แอมอะไรนี่แอมปรีเอ็มอะไรอ่านว่าอะไรอ่ะ
เอ็ม เอ็ม เอ็มเฟสครับ
แอมเฟสอะไรอ่านโค
ผมอ่านผมก็อ่านไม่ออกนะผมจำเขาไว้ครับ
อ๋อนะครับผมไปอ่านแอมปรีอืมนะภาษาภาษาอังกฤษเกรดศูนย์พวกเรา
ครับ
อาจารย์เปิดดูหน่อยข้างใน
อันนี้เอ็มเอ็มประกอบนะผมก็ไม่รู้ว่าช่างไหนนะ
ไอ้ยะ โอ้แต่ไส้ด้านในนี่แน่นเลยครับผมอืมวงจรก็ได้เรื่องอยู่นะ
ก็กี่วัตต์ก็ไม่รู้นะแต่สิบสิบแปดได้ข้างละสองสามได้
อืมให้ นี่ให้ดูเฟสก่อนแล้วกันว่ามีกี่คู่ครับหนึ่งสองสาม
สี่ สาม
สี่ห้านะฮะอันนี้เขาเรียกอะไรเฟสบอก
ครับทีอาร์
อ๋อที่หนึ่งสองสามสี่ห้าข้างละสิบคู่ มีด้านในอีกไหมหรือว่ายังไง มีแค่นี้ละมั้ง
มีบนล่างมีแค่บนล่าง
อ๋อครับผมตามนี้เลยนะครับผมวงจรตัวนี้ก็น่าจะเดิมนะเนาะ น่าจะประกอบเดิมๆมาเลยครับผม
ผมก็ดูไม่เป็นเหมือนกัน
เออนะเขาเรียกคลาดอะไร
แต่ก็ลองเอบี้นั่นแหละ
เออนะครับขับสิบแปดได้ข้างละสองเนาะ
แต่แต่ดอกเนี่ยดอกโครงปั๊มอย่างเงี้ยนะข้างละสองสามได้เลย
อืม นี่ครับผมอ่ะสภาพแบบนี้เลยครับพี่น้องสภาพสวยอยู่นะนี่
ไฟสวยนะสีน้ำเงินเลยเนี่ย
โอ้ครับผมนี่
เป็นสีน้ำเงินเลยเปิดดู
อืมนะครับทรงสวยเลยอาจารย์เปิดราคาที่เท่าไหร่ตัวนี้
ไฟจะเว็บ ห้าพันแปดครับ
ห้าพันแปดร้อยบาทสิบแปดข้างละสองอาจารย์ขายห้าพันแปด
ครับ ครับผม
อืมราคารับเอง
ผมก็ครับ
รวมส่งราคาสามร้อยห้าสิบไหวไหมค่าส่ง
ก็ไหวอยู่ครับภาคอีสาน
เนาะ เออนะครับผมหลังไมค์เดี๋ยวค่อยว่ากัน
ครับผม
ห้าพันแปดร้อยบาท
ครับ
อืมนะครับผมแล้วก็มาที่ตัวไหนอีกอาจารย์เสียง
ไอตัวไอตัวไอตัวนี้ไปละสองร้อยห้าสิบ
ใบละสองร้อยห้าสิบ
ไม้ปลานะแต่ว่ามันก็หุ้มมา
อืมแต่ว่าเขาทำสวยนะตัวนี้น่าจะเป็น
ครับสวย มีตะแกรง
อืมนี่ครับผม
อันนี้ อันนี้ตองตองแปดอันนี้ก็สิบห้านิ้ว
ไม้ก็จะเป็น เอ็น ดี เอฟ นะครับผมตัวนี้แต่ไม่มีผุไม่มีบวมนะ
ข้างหลัง ไม่มี
อาจจะมีแค่ร่อนอ่าตัวสติกเกอร์ที่เขาเปะนิดเดียวครับพี่น้องนี่ครับผมเป็นตู้สิบห้านิ้วเนาะเปิดในบางใบละสองร้อยห้าสิบบาท
เป็นตู้เปิดในบ้าน ข้างหลังก็สวยอยู่มีสเปค
มี speakon ไหม
มี
โอ้มี speakon ให้ด้วย
ครับ
โอ้แค่ speakon ก็คุ้มแล้วมั้งนี่ <laughs> สองใบนี้ห้าร้อยเนาะ
ข้าง ข้างใต้มันจะเป็นเพจไว้สวมไว้เหมือน
อ๋อด้านล่างก็ใส่เป็นมอนิเตอร์ได้ด้วยไอ้ยะน่าไม่ธรรมดาอ่ะมาที่
ได้ครับ
network แบบนี้ขายเท่าไหร่ครับนี่
อัน
นี่ network ของอะไรครับนี่ผมขออนุญาตดูหน่อยอืมตัวนี้น่าจะเป็น
ครับผมก็อ่านไม่ออกเหมือนกัน
เขาเขียน in แล้วก็จะเป็น mid mid
ฟูสเตอร์ฟูสเตอร์
อืมตัวนี้หนึ่งคูณหนึ่งครับผมน่าจะเป็นสองทาง นะครับ Fuster บี หก สี่ สาม เอ็ม นะครับผม network สองทางนะหนึ่งคูณหนึ่งอาจารย์เปิดราคาที่เท่าไหร่แบบนี้มีคู่หนึ่ง
เอ่อ เจ็ดร้อยไปครับสองตัวเลย
คู่นี้เจ็ดร้อยบาท
ครับผม
อู้สภาพยังใหม่เลยนะ
ตัวละสามร้อยห้าสิบครับ
เออตัวละสามร้อยห้าสิบเนี่ยครับผมใหม่เลย
เน้นเป็นคู่ไป
เออครับผมเจ็ดร้อยบาท
ครับผมคู่หนึ่ง
เนาะ ขอขายเป็นคู่แล้วกันอืมอย่าให้กำพร้าเลย
ครับ
สายสัญญาณขายไหมครับ
กี่เส้นนะเมื่อกี้
ไม่รู้เหมือนกันครับผม
แต่ยี่สิบขึ้นแน่นอนนะครับ
เออนะไหนไหนดูหน่อยสิ
พันเดียวไป
อ่าเดี๋ยวผมดูให้นี่นะครับผมก็จะมีหัวก็จะเป็นอันนี้ลีดแน่นอน อันนี้ของลีดครับผมอาจารย์นับดูหน่อยเลยมานับให้พี่น้องเราดูหน่อย อืมนะครับผม
หนึ่งสองสามสี่ ห้า
เออหก
มีเส้นเดียวกันหก
เออ
เจ็ด แปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด แปดเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่
มีตัวไหนม้วนไหมมีตัวไหนม้วนไหม
ยี่สิบสี่ยี่สิบสี่
นี่นี่เนี่ยพวกนี้ม้วนหรือเปล่า
อ่ะยี่สิบสี่อันนี้ไม่ต้องนับเลยตีเป็นยี่สิบสี่เลย
อืมประมาณยี่สิบสี่เส้น
ครับ ครับมียี่สิบยี่สิบขึ้นแน่นอน
อ่ะยี่สิบขึ้นแน่นอน อืมนี่ครับผมหัวก็คละเคล้ากันไป นี่ครับผมอันนี้กองนี้ขายเท่าไหร่อ่ะ
พันเดียวไปครับ
พันเดียวโอ้โหไม่ใช่จะเส้นละห้าสิบบาทวะนี่
ครับ
<laughs> นะครับผมประมาณนั้น
แต่ซื้อมือหนึ่งก็บาง
อืม
บางทีอาจจะเป็นร้อยก็มีนะต่อเส้นนะ
อืมเก้าสิบขึ้นนะครับผมอืมอันนี้มีเป็นสีให้ด้วยนะครับกองนี้
ครับถ้าซื้อมือหนึ่ง
หนึ่งพัน บาท
ครับ
มียี่สิบเส้นขึ้น
ครับ
นะครับผมแล้วก็สายไม้ อืมที่ผมอู้เกือบเดินเหยียบครับผม
อันนี้ เส้นละเส้นละสี่ร้อยไป
เส้นละสี่ร้อย
สิบเมตรครับเราวันนะ
เส้นละสิบเมตร
ครับ
อืมนะครับประมาณ เส้นละสี่ร้อยบาท
ครับผม
ใช่ไหมอ่าโอเคถังขาวครับผม ถังขาวถังขาว
สาม สามร้อยนะ
โอ้ถังขาวนี่ใหม่เลยนะ
ไม่
อ่ะขายเท่าไหร่นะ
สามร้อยครับ
สามร้อยบาทอันนี้ให้แต่ถังนะ
ครับผม ใครจะทันครับ
อันนี้มีตัวล็อกไหม
ตัวล็อกตัวล็อกมีอยู่ครับนี่นี่นี่
มีอยู่นะเออนี่มันอยู่บนรถโอ้นี่ครับอันนี้ถังใหม่เลยนะครับพี่น้องนี่ใหม่เลย
ไม่เอี่ยม
อันนี้สามร้อยบาท
ครับผมเน้นรับเองดีกว่าครับผมว่า
อืมเน้นรับเองนะครับผมอ่ะประมาณนี้ไหมสินค้าวันนี้
ถ้าส่งไกลเป็นไกล น่าจะ
มีตัวไหนอีกไหม
ครับ น่าน่าจะแค่นี้แหละ
น่าจะประมาณนี้แล้วกันโอ้นี่ครับเหลืออะไรอีกอันหนึ่ง
อ๋อนี่อันนึงก็ได้ อันนี้สายสายคอ
อืมสายมาติคอ
อันนี้อันนี้อันนี้เป็นเป็นเป็นของรถเครื่องเสียงรถยนต์นะเวลาเขาเขาแข่งเขาโชว์ครับ มีสายคอวิ่งไปหาเครื่องรถยนต์แล้วก็นี่ตัวปรีตัวกล่อง
อืม กี่คอครับผม
อันนี้สิบสองคอสิบเมตร
สิบสองคอ อืม
ยาวสิบเมตรครับ
ยาวสิบเมตร
ครับ
อ๋อไว้แข่งอย่างนี้
ไว้โชว์รถโชว์นะเวลา
อืมแต่ตัวนี้คือมันเป็นสาย multi-core ของรถยนต์เนี่ยมันมีสายเยอะนะพี่น้องแต่เขาตัดออก
ครับ
เนี่ยมันมีเยอะเลยเนาะเอาไปต่อเอาเองอีกเพิ่มได้เยอะเลยครับ
เยอะสิบสองครับ บางทีบางทีเขาก็จะอาจจะมัดรวมเป็นเป็นสายไฟมาเลี้ยงปรี
อืม
รวมกันมาเลยนะเป็นสายไฟมาเลี้ยง
อ๋อครับผมนี่ก็จะมีแท่นตัวนี้ให้พร้อมแท่นตัวนี้เลยเนาะอันนี้ขายที่เท่าไหร่ครับนี่ตัวนี้
สองพันครับทั้งชุด
สองพันบาทสองเซตนี่เลย
ครับ
ให้ชุดสายปรีตัวนี้พร้อมเลย
ยกออกได้แล้วก็
อืมมีขาตัวนี้ให้พร้อม
ครับกดกดลงได้ครับนี่กด
อืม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 เจ๋วเจ๋ว
กดแล้วก็พับ
โอ้สวยสวย
พับพับพับเป็นเหลือครึ่งหนึ่ง
อ๋อนะครับผมสองพันบาท
<laughs> ได้หมดเลย ครับ
เออนะครับผมอ่ะนี่เด้อพี่น้อง
หลายหลายพันเลยถ้าทำใหม่เชื่อผม
เออนะครับผมก็สินค้าวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะรวมๆมาให้นะฮะอาจารย์แกได้ของมาก็จะพยายามมาลงมาให้เพราะว่าพวกเราไม่มีหน้าร้านเนาะ
ทำเอง ครับ
นะฮะก็ขายกันเองนี่แหละในบ้านนะครับผมก็อยู่บ้าน เกตเขาเรียกเกตอะไรนี่
กีตาร์
เกตใต้นะครับผมถ้าใครมาไม่ถูกก็จับ จี พี เอส ตรงโรงเรียนห้วยราชพิทยาคมนะครับแล้วก็เข้ามาเลยครับผมทางทิศตะวันออกนะครับเกตใต้ตำบลตะโกอำเภอห้วยราชจังหวัดบุรีรัมย์นะครับบ้านก็ของอาจารย์ก็กันเองอย่างนี้แหละนะครับผมนะมีสินค้าตัวอื่นเอามาแลกตีเทิร์นได้เนาะนะฮะรับซื้อเหมือนกัน นะครับผมรถมอเตอร์ไซค์รถยนต์อะไรได้หมดถ้าได้ราคาที่อาจารย์เสนอไปให้นะ
มีแล้วเรือน้อย
นะครับผมหรือว่าชอบสินค้าตัวไหนอยากโอ้ผมมีดอกลำโพงผมมี power อยากจะมา turn เอาตัวนั้นตัวนี้ทักทายพูดคุยกันมาได้นะครับสินค้าวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะเบอร์โทรศัพท์ทักทายกันเข้ามาได้ทางไลน์แล้วกัน วันนี้ขอบคุณกับการติดตามรับชม
เรือเรือ
นะแล้วก็ขอบคุณอาจารย์ด้วยละกันนะครับสินค้าก็ประมาณนี้นี่มีตู้ด้วยนะครับผมวันนี้ใครเร็ว
เรือไฟ
ก็ได้ก่อนละกันนะครับผมอ่ะวันนี้ขอบคุณด้วยละกันนะครับสวัสดีด้วยละกันครับผม